อ่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีแม่เอาบโอนชาวสุรินทร์บ้านในหกใบเนี่ย จวนมาเมืองเนียงพอเนอร์นี่นึง อ่าถักเพียเอาภาษาสุรินทร์ค่ะ น้องนี่เป็นสาวสุรินทร์เออ เริ่มต้นใหม่ Can we start again please อืมเริ่มต้นใหม่เนาะ เออ แล้ว Can we start again please? So what happened? So what she said then? Oh, go to my home. The Empress ผู้หญิงที่แบบอุดมสมบูรณ์นะผู้หญิงที่ แม่พระใจดีโอ้โหเขาเลิศเลอ perfect สักขนาดนี้เนาะ อันนี้ดอกฟ้านั่นนะน้ำหมาวัดนั่นนะหมาเน่าด้วย เปล่าค่ะบุคคลในไพ่นะคะไม่เกี่ยวกับพี่สุดหล่อพี่คนสวยนะคะ I mean this person he he a หมาเน่า not not you <laughs> damn damn เขาคนนี้ เริ่มต้นใหม่กับนี่นะ ความสุขอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเป็นแม่ของลูกแล้วเราก็แบบจะมีลูกด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครว่าหน้าตาเป็นไง เอ้า เริ่มต้นใหม่ อาจเป็นไปได้ว่านะหนึ่งนะ เริ่มต้นที่จะ เอ่อกลับไปคืนหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เป็นได้สิ่งนี้นะ แต่ดูท่าแล้วนะ น่าจะเริ่มต้นใหม่อ่ะ อืมแต่เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งชั่วคราวเริ่มต้นใหม่ แต่ว่า The Empress เกิดขึ้นใช่ไหม The Empress ว่าคือความอุดมสมบูรณ์ อืมเออ เป็นตำแหน่งชั่วคราวแต่ว่า เพราะว่า The Empress เนี่ยก็คือพระแม่ธรณีใช่ไหมคงทนก็คือ ดีค่ะ อืม พระแม่ธรณีฟ้าดินเป็นพยานเริ่มต้นใหม่อยู่คนเดียวชีวิต perfect ถ้ากลับไปแล้วค่ะอืม กลับไปให้เขาด้อยค่าไม่เอาเด้อสาวๆจงเห็นคุณค่าในตัวเองนะเข้าใจบ่เออถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะใครเขาจะเห็น อืมทิ้งไปเถอะนอนเออนะ เน่าเนี่ย <laughs> ทิ้งไปเถอะ Understand from the somebody stranger is worried about what you, okay? Love yourself before somebody else go to love you. You have to learn to love yourself first. Correct? Then if when you can love yourself, then somebody else go to love you, and you can prove yourself anything.
And I know you are strong enough. If something happen, then you need some help healing, you know, your heart. You can come to my channel and then I give you a hug. Or come to my apartment, I give you a hug. Or we go to B T S or doing coffee thing. นะคะสาวๆหวังว่าสาวๆเข้าใจแหละเออคนกรุงเทพอะภาษาอังกฤษสุดยอดอยู่แล้วแหละเอออันนี้มาจากสกเรานะเนี่ยรักตัวเองนี่เห็นไหมเริ่มต้นใหม่ชีวิตดีอุดมสมบูรณ์แต่ว่าชีวิตต้องแบบอยู่คนเดียวอะอยู่คนเดียวแล้วไงอะมีความสุขรักตัวเองโอ้ย perfect เนี่ยเห็นไหมกินอุดมสมบูรณ์นะเนี่ยไพ่พระแม่ธรณีนะเนี่ย The Empress เนี่ยอุดมสมบูรณ์เอาอะไรอีกไม่มีไม่มีเท่าแล้วพระแม่ธรณีไม่มีแล้วทั่วผืนแผ่นดินนี้ใช่ไหมสิ่งนี้คือเริ่มต้นใหม่ perfect ลูกรักของพระแม่ธรณีไม่ต้องห่วงค่ะท่านไม่ทิ้งเราหรอกขอแค่เราปฏิบัติดีและรักตัวเองเป็นสิ่งนั้นก็จะเกิดผลถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เกิดผลบางอย่างไม่เกิดผลเพราะว่าเรายังรักตัวเองไม่เป็น Love yourself, all the girl, young girl, young lady, old lady, whatever. Learn to love yourself. Okay. Promise.